IDEA KIT CLUB คลับของคนช่างคิด สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับรายการ IDEA KIT CLUB คลับของคนช่างคิดกับพี่ตวงนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้พี่ตวงจะมาสอนน้องๆนะคะ ต่อผักกับผลไม้จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลย ผลไม้ชนิดแรกที่เราจะมาต่อกันนะคะ นั่นก็คือกล้วยนะคะ ให้น้องๆนะคะ เตรียมโครงสร้างพลาสติกยาวแบบทึบนะคะ สีเหลืองนะคะ 3 ชิ้นนะคะน็อตเกลียวยาวแล้วก็แหวนเกลียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยค่ะ วิธีการต่อก็คือนำโครงสร้างพลาสติกนะคะ งอขึ้นมาเป็นตัว U แบบนี้นะคะทำทั้ง 3 ชิ้นเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาประกบกัน แบบนี้ ให้น้องๆนะคะ เอาแหวนเกลียวนะคะ สอดเข้าไปในรูของโครงสร้างทุกอัน แล้วก็เอาแหวนเกลียวนะคะ ล็อก เรียบร้อย เท่านี้เราก็ได้กล้วยแล้วค่ะ เย้ ต่อไปเราจะมาต่อส้มกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีโครงสร้างยาวแบบทึบ 1 ชิ้นนะคะ โครงสร้างสั้นแบบโปร่ง 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็น็อตเกลียวยาวนะคะ แล้วก็แหวนเกลียวค่ะ วิธีการต่อนะคะ ให้เด็กๆนำโครงสร้างยาวนะคะ แบบทึบขึ้นมาม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็นำโครงสร้างสั้นแบบโปร่งมางอให้เป็นตัว U แบบนี้ เสร็จแล้วนำทั้ง2ชิ้นค่ะ มาประกบกันนะคะ แล้วล็อกด้วยน็อตเกลียวยาวค่ะ หมุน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  เรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้ส้มแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาต่อแอปเปิลกันนะคะ แอปเปิลนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีโครงสร้างยาวแบบทึบนะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็โครงสร้างสั้นแบบทึบนะคะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีน็อตเกลียวยาวนะคะ แล้วก็แหวนเกลียวค่ะ วิธีการต่อก็คือนำโครงสร้างคล้ายกับส้มเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือนำโครงสร้างมาโครงสร้างแบบยาวนะคะ มาม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำโครงสร้างสั้นนะคะ มาม้วนเป็นตัว U แบบนี้นำทั้งสองอย่างมาประกบกัน เย่เสร็จแล้วค่ะ เราได้แอปเปิลแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> ต่อไปเราจะมาต่อชมพู่กันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีโครงสร้างยาวแบบทึบสีแดง2ชิ้นค่ะ โครงสร้างสั้นแบบทึบสีเขียว1ชิ้นค่ะ แล้วก็น็อตเกลียวยาวนะคะ แล้วก็แหวนเกลียวค่ะ วิธีการทำก็คือนำโครงสร้างยาวนะคะ มาม้วนให้เป็นตัว U ค่ะ เสร็จแล้วก็นำโครงสร้างสั้นนะคะ มาม้วนให้เป็นตัว U เหมือนกันค่ะ แล้วก็นำมาประกบกันนะคะ ตอนนี้เราใส่น็อต เข้าไปเชื่อมไว้ด้วยกันก่อนค่ะ แล้วก็หมุน ตัวโครงสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำ โครงสร้างยาวอีกอันหนึ่งเป็นตัว U เหมือนกัน แล้วก็นำไปประกบ เย้ ได้ชมพู่แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ สามารถต่อกันตามได้อย่างไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่ต่อเสร็จแล้วนะคะ คุณครูหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยสามารถนำ Ideakit ของเรานะคะ ไปประกอบการเล่านิทาน หรือว่านำไปช่วยในการจัดกิจกรรมการจัดโต๊ะอาหารก็ได้นะคะ ควบคู่ไปกับการที่สอนให้เด็กๆอะค่ะเรียนรู้วิธีการทำอาหาร โดยที่ยังไม่ต้องใช้ความร้อนนะคะ น้องๆจะได้ฝึกคิดสร้างสรรค์เมนูอาหารนะคะ ตามวัตถุดิบที่คุณครูหรือว่าผู้ปกครองนะคะ จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ การวางแผนในการจัดกลุ่มอาหาร ฝึกให้น้องๆเนี่ยมีสมาธิแล้วก็พัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยค่ะ ประเภทของการเล่น เล่นสมมุติ เล่น1คน น้องๆจะได้ลองผิดลองถูก เล่น2คน น้องๆจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือกัน และผลัดบทบาทการเล่น เล่น3คนขึ้นไป น้องๆจะได้แบ่งหน้าที่และวางแผนการเล่นค่ะ ติดตามดูกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ ชุดสื่อนักคิดแก้ปัญหา พาเล่าร้องเล่นเต้นรู้คิด ในนิทานชวนคิดเรื่องสูตรลับความอร่อย หรือตัวอย่างเพลงชวนร้องชวนเต้น ที่คุณครูหรือผู้ปกครองสามารถนำไปสอนให้น้องๆ เรียนรู้เรื่องจังหวะ ควบคุมการเคลื่อนไหว ได้หลังจบคลิปนี้ค่ะ แล้วครั้งหน้าพี่ตวงจะมาสอนน้องๆต่ออะไรอีก อย่าลืมติดตามรายการ IDEA KIT Club คลับของคนช่างคิด วันนี้พี่ตวงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย